สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซี F Z. มันเอกมานั่งเรียงง้อยเก่าพี่น้องอยูโมกเรียนง้ออะไรวันเดียวเขาเรียกไก่พี่น้องเลยกะสีคำคำเนี่นเยเน่ยตอนนี้กะจีกหน่อยก,ก็ใช้ได้ไลรก็ขอกมันก็อิ่มเลย เห็นอนเด็กหน่อยเตะบังที่พาตั้งเอฟซีเขาไปไปบึ่งเด็กหน่อยอนความสมาครเของเด็กหน่อยเขากั็เขาก็เก่งสมควรมีเตะบานที่ไปบึ่งเขาด้วกนะรที่ทำให้บุญเบมือกันบึ่งเด็กหน่อยเตะบังตรงนี้มาเตะนะเช้าเเตะเตะเตะมึงดูเตะมึงดูพัดเท้าสีบึงนี่อับบังพสิเอออับังร้องลองบังหายมือโกนเก่งๆนี่ไผยหายเตะบัดนี่ ต้นก้าเฮ็ดบ่อเข่าเน่ต้นก้าไปฮับที่บ้านนี่เออต้นก้าฮับบ้านนี่มันเตะบ่อเข่าด้ะอ่าไม่ไม่ไม่ใช่มาเตะบ้านนี่เออเปลี่ยนกันใช่ออาวอ้าวไพเตะบ้านนี้ไพเตะบ้านนี้ tay tay bắn cà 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 bắn cà tay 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 อยู่คนละข้างมอนดูสิบึงนี่ล่อบาลไผ่ล่อบาลเก่งๆนะไผล่อบาลเก่งๆนะโอ้ยไผล่อบอลเก่งนะเออเอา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 เน่เออเอาเอาแยกันขับบึงเออเอาญาติกันข้ามาไผ ไอญาติได้กับผู้นั่นเตะเข้าโกนผู <laughs> ้ด <laughs> ดใดผู้ใดญาติเอาได,ได้หรอกล้อได้กับเตะเข้าโกนเอาเอาเข้ามา, <laughs> าไไล่อมาทอดเอามาใกล้ๆโกนพี่เอามาพี่เออเอามา <laughs> เฮ็ดแลนเข้าไว้ไว,ไว้เขาชิมมาญาติเลยนะเอาแล้วขับมาญาตินะเมียนะ เซตบอดีเล็บบอดีเน่เโโกนนี่คนแอฟริกาได้นีมอแอฟริกาได้มือโกนอโกนัปาลจาดี นี่มากว่านี่เช็ดเช็ดเช็ดมาดิเล็บนี่เข่าไปแล้วต้นกาเนี่ยไม่เห็นได้ไรวะคืออัจบยูนี่ฮ่าอะทำไมทำไมทำไมตั้งไหม อเมแมาอมทุกล <stop> ัดแลมมชิมเลยนะระวังไปไปเอาเเอาเอาบมาลัดตัวมมันสิเข่าเลยนี่เช็ดเช็ดไปดเอาเอเอาเอาเโอ้เอาเอเอาเอ บัีิลิฟเออนั่นทีมแอฟริกาใต้เขาหับได้มือโกลไปแล้วไออ้าวอ้าบ่อเข่าเอ้าเอ้าาบ่อเข่าจะบ่แซดบัีิเข่าครั้งเอาเดมี่บ่อเข่าลูกนี่ บ่เข่าลูกนี่เอาเอาใช้ลายมือโกนเนะเกมก็บเก็บมือโกนอันนี้เอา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 เมื่อกี้โอ้โหเฮดบาร์ดเดี๋ยวเข่าฮัดแล้วแม่ไผ่เลยเข่าลัดแล้วแม่เลยนี่บาดนีเแล้วการบาร์ดเี่เอาเอาเอานี่บาดนีดเอ้าเรียบร้อยเห็นบ่รอเดียวเอาเอกี๊ยว เช็ดเช็ดลาดมีเอาดะมีโอ้เก่งเก่งต้นกาเก่งเว่ยต้นกาเก่งเว่ยเอา นี่บาดไปเลยนี่บักมีลูกกันไหมบักนี่เอาเลยบัเป็นบ่เอาแล้วกานผู้ได้ญาติบ้านเตะบ่เข่าทั้งสิบเอาที่ผู้ได้ญาติบ้านบ่ได้เลยผู้นั้นเดาดินเด้อบานนี้เด้อเออซื่อได้เตะเข่าได้เลยบ่เดาเอาเอาแล้วเตะบ้านยังเถ้่พี่บักนี่ โอ้ยกะเตะไปใช่เข่าคนเลยใช่เลยเอาเอาเอาเช็ดเช็ดชุบได้ชิ้นได้ดาวบ่อเข่าอย่างบ่อท่านได้ดาวแล้วบานบ่อเข่าเฮ้ยเบิ้งเด็กน้อยเตะบานกะเขาเบิ้งอย่างเด็กน้อยก็ขำแล้วบ้านนี้ขำแล้วขำแล้วสีไหลงัวมาเข่าคอกพี่น้องบ้านเป็นไงงัวกัน ไอ้เงี้มาเขา่าขอดกขำแล้วพวเฮียนเป็นกับบทษันเด็กเขา่าเอางัวขับมาเลี้ยงก่อนบาดเ,เาพืนเเาานพเน่นเขาเฮียนนี้ไ่ได้ไม่ได้เอาเข่ามาเล่นเพราะเหมือนบุษันเข่าเนี้ยงัวขับมาเลี้ยงซะก่อนงัวกับขำแล้วพอบปหยากมือบาดนี่โอ้ยแต่ตอนยัง อันนั้ยังเวงีย,ยนโอผลไม่ได้ก่ได้หนเฮ้ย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 เมื่อเมื่อเฮ้ยไรงัวเมื่อความพิ่น้องเลยนบ้านนี้พวมเพิ่นบดเชา,านั้เขาเงียงานสกายประตูสวัสดิกนา้าวขอมเพิน่น เี่ตู้บ่ได้ข ะก้สิไลเข้าคอกแลบวบอยากเข่าล้วเด้บบัดเขียนกระเล็มเนี่ยนะเฮ้ยเอาเข้าไปไป้มือดอกกินใหมเเฮ้ยเฮ้ยไปมาเฮ้ยเข้า้เข้าเขาเฮ้ยนะโอ้ยเฮ้ยวเบ็ใส่กุกดอกไม้อีกเลย บาได้ยังดอกกุกดอกไม้แถีวเส้นทางเฮ้เฮ้เ้เฮ้้เฮ้ยเฮ้เเฮเฮ้้เฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้้าวเฮ้เ้เฮ้เฮ้้ ơ hết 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 hơi hết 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 ฮะเป็นยังอ้ยอายพไ่สักกินไปน้ำโคกน้ำมันน่ากะเฮ้ฮ้ได้มาเลยบ่ใส่เลยบ่ยาหน่าเอาบดเจ็บกะู็ตัวแล้วยูซ้ายฉันนะ มันบ่ออกมากอูดวแลมันก็เข้าไปได้มันเลยฮะมันบวเก็บแล้วบวให้ันต์บวมเก๊กอันมามันต์